สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มีกับเราอีกแล้วนะคะ ช่าง ploy boow chanel เย่วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง แม่ของฉันเป็นผี จะเป็นไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย พ่อคะ วันนี้เมื่อไหร่แม่จะมาลงมาทานข้าวกับเราคะ เมื่อวานนี้พ่อไม่ยอมทำอาหารให้แม่ แม่ก็เลยพาหนูไปซื้อของ ลูกพูดจริงเหรอ จริงค่ะ คิดว่าหนูพูดเล่นหรือไงคะคุณพ่อ เมื่อวานนี้แม่กลับมาจนดึก พ่อไม่ยอมไปรับแม่เลยอะลูก เรื่องนี้พ่อจะอธิบายให้ ฟังนะลูกนะ แม่อะเขาได้ประสบอุบัติเหตุรถล้มไปตั้งนานแล้วนะลูก พ่อไม่จริง มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ เมื่อวานนี้หนูเห็นแม่ยังเดินกลับบ้านมาอยู่เลยอะพ่อไม่ยอมไปรับแม่สักที แม่แม่ลูกเสียไปตั้งนานแล้วนะ นี่พ่อ ไม่งั้นหนูจะโทรบอกแม่นะ โทรศัพท์แม่อยู่กับพ่อ ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง พ่อโกหกหนู พ่อโกหกหนูพ่อโกหกหนู พ่อก็รู้อยู่ทั้งๆที่แม่มีชีวิตอยู่ พ่อกลับบอกว่าแม่ไม่มีชีวิต พ่อไม่แม่ไม่พ่อไม่รักแม่หรือไง พ่อรัก พ่อรักมากที่สุด แต่วันที่แม่ลูกเกิดอุบัติเหตุ ตอนนั้นพ่อได้แต่งงานกับคนที่ชื่อว่าชิวาว่า พ่อไม่รู้ไงว่าแม่แกจะตั้งครรภ์แล้วก็ออกมาเป็นแกได้ ตอนนั้นแกอายุได้ตั้งสองเดือนแล้ว ไม่จริง แม่ของหนูยังมีชีวิตอยู่ แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า แม่ มีอะไรจ้ะลูกฮะ มีอะไรหรือเปล่า พ่อบอกว่า แม่อะแม่เสียไปนานแล้วอ่ะ มันไม่จริงใช่ไหมแม่ ไม่จริงเลยจ้ะ แม่อยู่กับลูกแม่ไม่เคยไปไหนแต่ตอนนั้นน่ะแม่ได้ประสบอุบัติเหตุจริงๆแต่ว่าแม่ไป อุบัติเหตุนั้นน่ะไม่ ไม่ถึงขั้น ชีวิตแม่เลยนะ แต่ว่าแม่ยังดีนะที่แม่ยังยังรอดมาได้ แม่ได้รับตัวส่ง อะไรนะส่งไปที่โรงพยาบาลนะลูกนะ จริงเหรอคะใช่แล้วจ้ะมา ไหนเด็กดื้อมาให้แม่อุ้มสิ หนูไม่ได้ดื้อซะหน่อยนะคะคุณแม่ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง แม่จะอยู่กับหนู ทำไมพ่อถึงพูดอย่างนี้ล่ะคะแม่เออหนูเกลียดพ่อหนูเกลียดพ่อ พ่อคงไม่ชอบแม่ละมั้ง พ่อหนีไปแต่งงานใหม่ ใช่พ่อไม่รักแม่จริงๆ เย่เย่ วันนี้แม่จะพาหนูไปซื้อของใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้า เย่เย่หนูรักแม่ที่สุดเลย ลูกน้ำแม่ไปหนูทำไมหรอคะ มีอะไรคะคุณพ่อหน้าบูด ใครอุ้มลูกน่ะ พ่อไม่ต้องมายุ่งแม่อุ้มหนูเอง ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ ไปจ้ะลูกจ้ะไปกัน ลูกน้ำหยุดเลยนะหยุดเดี๋ยวนี้ จะทำยังไงดีเนี่ย ไปกันจ้ะลูกปะ ยูฮู วันนี้หนูจะได้ไป ไปไหนนะแม่ ไปเซเว่นไปมิวกับมอสไงจ้าลูก ไม่เคยไปหรอคุณพ่อไม่เคยพาลูกไปเลยหรอ ไม่ค่ะ ไอ้แก่หน้าชังนั่นหนูเกลียดจะตาย ไม่อยากอยู่แล้วอ่ะหนูอยากอยู่กับแม่มากกว่า นี่ทำไมล่ะ ถ้าเกิดอยากอยู่กับแม่หรอ ใช่ค่ะหนูอยากอยู่กับแม่มากๆเลยแต่ไม่รู้ว่าแม่จะให้หนูไปหรือเปล่านะ ให้ไปอยู่แล้วจ้า คนอย่างแม่ไม่ทำให้ลูกผิดหวังง่ายๆหรอก เย้ ถ้างั้น วันมะรืนนี้หนูจะเก็บเสื้อผ้าเลยนะแม่ เก็บเสื้อผ้าไปไหนจ๊ะ ไปอยู่กับแม่ไง ได้เลยจ้า <laughs> เด็กคนนี้ไม่รู้ซะแล้วว่าฉันจะพาไปไหน แต่ว่าแม่ต้องไปคุยกับคุณพ่อให้รู้เรื่องก่อนนะ ได้จ้ะ ฉันจะปรากฏตัวให้คุณเห็น ว่าฉันยังไม่ตาย ไปจ้ะลูก ไปค่ะคุณแม่ หนูรักแม่ที่สุดเลย แล้วลูกอยากกินอะไรเหรอจ๊ะ หนูอยากกินอะไรดีนะ เขาเรียกว่าอะไรอะแม่ฮอทดอกค่ะ น้องคะ แม่มีคนเรียกหนู มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ น้องขับรถมาเองหรือเปล่าคะ เด็กแค่นี้ขับรถยนต์เป็นแล้ว อะไรอะหนูมากับแม่นะ นี่ไงแม่หนูก็ยืนอยู่นี่ พี่แหกตาดูสิ พี่เห็นน้องเดินมาคนเดียวตั้งแต่หน้าประตูเลยนะ พี่อย่ามั่วนะ แม่คะขอตังค์หน่อยค่ะ เออ หนูเอาลูกชิ้นแล้วก็ ดังโงะค่ะ อย่างละสาม เออได้จ้ะ ผีหลอกแล้วกู ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยผีหลอกน้ำพุสะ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  พี่เขาเป็นไรนะคะแม่ ทำไมเขาถึงมองไม่เห็นแม่นะ เขาตาเซ่อนะลูก จริงด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ไปไปไหนกันต่อดีจ้ะลูก กลับบ้านค่ะคุณแม่ จ้า สวยแล้ว ใช่จริงๆด้วย นั่นคุณจะมาเอาชีวิตลูกไปด้วยเหรือเนี่ย เอาชีวิตพ่อกับแม่ฉันไม่พอ ยังต้องเอาชีวิตลูกข้าไปอีก กลับมาเจอดีแน่ เย้มาถึงแล้ว ไปกันเถอะค่ะคุณแม่ไปกันเถอะ ขอบคุณนะคะที่คุณแม่ซื้อปีกให้ แล้วลูกจะเอาไปไหนเหรอจ๊ะ หืม หนูจะเอาปีกบินไปหาผัวค่ะ ที่ไหนจ๊ะลูกฮะ ตัวแค่นี้หัดมีพงมีผัว ไปที่จีนค่ะคุณแม่ ตายแล้วแม่จะได้ลูกเขยจีนเหรอเนี่ย ใช่แล้วค่ะ แม่ค่ะเราอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวหนูขอไปบอกพ่อก่อน พ่อคะ คุณฉันคิดถึงคุณมากเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันมา สิบปี คุณ เนี่ย เห็นไหมหนูบอกแล้ว พ่อมองเห็นแม่ แต่พ่อทำเป็นไม่สนใจแม่ แล้วใครซื้อปีกให้ลูกคะ แม่ค่ะ แล้วจะเอาปีกไปทำไม เอาปีกไว้บินไปหาผัวที่จีนค่ะ ใครสอนลูกพูดแบบนี้อ่ะ ฮะ พอดีว่าหนูดูต๊อกตอกเยอะเกินไปก็เลยติดคำนี้นะจ๊ะ พ่อคะ หนูขอไปอยู่กับแม่ได้ไหมคะ หนูเกลียดคุณพ่อ เกลียดมากๆเลย เกลียดคำที่ขี้ ที่คุณพ่อขี้บ่นขนาดนี้ ลูก พ่อขี้บ่น แต่ว่าพ่อรักหนูมากเลยนะ รู้ไหม นี่คุณ ลูกอยากไปอยู่กับฉัน มันก็เรื่องของลูก คุณไม่เกี่ยว ใช่ค่ะ คุณแม่พูดถูก หนูอยากไปอยู่กับใครก็ไปอยู่ได้ ทั้งคุณพ่อและก็คุณแม่ แต่ว่าหนูขอไปอยู่กับคุณแม่ดีกว่าค่ะ หนูไม่อยากอยู่กับพ่อขี้บ่นแบบนี้ แล้วก็ไม่ยอมดูแลหนูด้วย แต่ว่าโกหกหนูด้วย ตอนที่พ่อบอกว่าแม่ตายไปแล้วแต่ว่าแม่ไม่ตาย แม่ยังอยู่กับหนูอยู่เลย เห็นไหมพ่อก็เห็น พ่อแกล้งแซงทำให้เป็นไม่สนใจคุณแม่ หนูเกลียดพ่อ แล้วลูกได้นิสัยใครมาฮะลูกนะ ฮะลูกน้ำ นิสัยใครล่ะคะ มันก็คือนิสัยของหนูเองค่ะ คุณคะ ลูกอยากไปอยู่กับฉัน มันก็เรื่องของลูก คุณอย่าสอดได้ไหมคะ คุณแค่อนุญาตให้ลูกไปกับฉัน แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ <laughs> นี่ คุณเผยร่างที่แท้จริงของคุณออกมาซะ คุณตายไปแล้ว ผีก็อยู่ส่วนผีสิ จะมาสมสู่กับคนได้ยังไง พ่อปล่อยหนูเดี๋ยวนี้ปล่อยหนูลงนะ ไม่ ยังไงพ่อก็ไม่ปล่อยลูกลง <laughs> ข้าวสารอยู่ไหนข้าวสารอยู่ไหน ไม่ต้อง ผีก็อยู่ส่วนผี คนก็อยู่ส่วนคน ฉันอยู่กับคุณมานานแสนนาน รอคำว่ารักจากคุณ แต่คุณไม่เห็นฉัน แล้วคุณก็ไม่เคยไปดูรูปของฉันด้วยซ้ำไป เฮ้ย คุณตายไปแล้วนะ คุณยังจะเอาชีวิตลูก อีกเหรอ ชีวิตพ่อชีวิตแม่ของผม คุณก็เอาไปหมด เพราะว่าพวกท่านสองคนรักคุณจากใจจริง ไม่มีคำโกหกใดๆทั้งสิ้น แต่คุณทำกับพวกเขาแบบนี้ ยังจะมาทำกับลูกอีกเหรอ ฮะ คุณ ฉันขอเถอะนะ ได้ไหม ฉันรักลูกจริงๆ ฉันอยากให้ลูกไปอยู่กับฉันด้วย ได้ไหมคะคุณ <laughs> ข้าวสารข้าวสารที่พระอาจารย์ ใช่ข้าวสารของพระบิดา โอมนานาปาชเยอปติเทเทนาอปาชยาอปติเทเทถึงอปติโทอปติปึ้งปึ้งปึ้ง อ้า นี่นะ ตึ้งตุ้งตุ้งโอมโอมโอมพระบิดา จงช่วยคุ้มครองพวกฉัน กับลูก สองคนด้วยเถิด อ้า อยู่ในนี้ห้ามออกไปไหนเด็ดขาดนะลูกนะ ทำไมอ่ะ หนูจะบินไปหาผัวที่จีนก็ หนูไม่ได้ไปแล้วใช่ไหมอ่ะผัวลูกหาตอนไหนก็ได้ แต่ตอนนี้ ลูกหาไม่ได้เข้าใจไหม นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาไปเลย เดี๋ยวพี่เอ้ยเดี๋ยวพ่อจะสวมปีกเหมือนกันแหละบินไปหาผัวเหมือนกันลูก จริงเหรอ คุณ คุณทำแบบนี้ได้ไง แม่ ทำไมแม่เป็นแบบนี้ล่ะ แม่ขอโทษนะลูกนะ ที่แม่จะเอาชีวิตหนู ไปอยู่กับลูกด้วย แม่ต้องขอโทษ ที่ทำให้ลูก ไปอยู่สายตาคนอื่น ที่เรียกว่า แม่ต้องขอโทษด้วยนะลูก ที่ทำคนที่ทำให้ คนอื่นมองลูก ว่าลูกเป็นบ้า แม่ขอโทษจริงๆ แต่แม่รักหนูจริงๆนะลูกนะ ผีก็อยู่ส่วนผีนะคุณ คนก็อยู่ส่วนคน ผีกับคนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่ฉันรักคุณ ฉันรักคุณ ปล่อยวางเถอะ ไม่ เย่ เย่ แต่หนูคิดถึงคุณแม่ หนูคิดถึงคุณแม่ หนูไม่อยากให้แม่ไปเลย ไม่เป็นไรนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อปีก แล้วก็บินไปหาผัว กับลูก โอเคไหม ค่ะ ไปลูกปะบินไปหาผัวกัน ค่ะคุณพ่อ ไปที่จีนเลยใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย